สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูท่าตลกตลกนะคะ เพื่อนๆลองส่องกระจกดู แล้วก็ลองทำท่าตลกใส่กระจกดูสิ <laughs> ว่าท่าไหนจะตลกที่สุด <laughs> มาดูยายมาต้องทำบ้าง <laughs> ทำไปได้ <laughs> เบี้ยวขวา แล้วก็เบี้ยวซ้าย <laughs> แล้วก็ปากจูจูจุ๊บ <laughs> จุมบุจุมบุ <laughs> จุมบุจุมบุ อันนี้ก็ยังเชื่อหน่อยพอดูได้หน่อย <laughs> ทำไปได้ แล้วก็เบี้ยวไป แล้วก็เบี้ยวมา จุบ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 ุจุบุ จุบุจุบุ จุบุจุบุค่ะ คลายเครียดกันค่ะเพื่อนๆค่ะ หวังว่าคงเรียกรอยยิ้มได้ไม่มากก็น้อยนะคะ บ๊ายบาย